อ่านี่เป็นหน่วยงาน operation นะครับ อันนี้คุณวัสุพัฒน์นะครับ
อ๋อพี่ถ่ายด้วยเหรอ
อันนี้พี เอ็ม บี พี แอล นะครับ อันนี้ เนี่ยถัดมา
แข่งนี้ด้วยเหรอพี่
ซ้ายมือนะครับ อันนี้เป็น คุณวินัยณบางช้างนะครับ คุณวินัยหันหน้ามานิดนึงครับ คุณวินัย นะ คุณวินัยณบางช้างเป็นดู โปรเจกต์ ซี อาร์ ซี นะครับร้อยพันล้าน อ่านี่ถัดมาเป็นคุณพงพันธ์นะครับ ดูโบดู เค ดี ซี นะครับ เค ดี ซี พี เอส บี อ่านี่เป็นยูยี่นะครับ สวัสดิดูสวัสดิการช่างนะครับ เบิกเงินเบิกเงินเนี่ยติดต่อยูยี่เลย อ่าอันนี้ดูตัวใหญ่นิดนึงครับตอนนี้ อันนี้เป็น คุณดาจิมนะหรือจินดานี่ครับหัวหน้าโหลด อ่าอันนี้เป็นทีมช่างพัดเน็ตนะอันนี้นะกำลังเตรียมตัวจะออกไปทำงาน นี่นะเตรียมโหลด อ่าลองก่อนลองก่อน เยอะแยะเลยนี่นะโหลดเนี่ย นี่เพื่อนเยอะแยะ
แหมตวิโคตรไหว
ดูในนี้ โอเคโอเค นี่วิทยาตัวเก่งทูเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ดูคนนี้ ให้ดู นี่ ซี เอส ซี เอส นี่ ซี เอส อันนี้ห้อง setting นะครับ setting อันนี้คมเพชร คมเพชรหัวหน้า setting นะอันนี้นะ
ครับผม
นี่ทีมงานเขา มีหมดเลย อ่าอ่าไลฟ์ ไลฟ์สดไลฟ์สดต่างจังหวัดดูต่างจังหวัด อ่าต่อมานี่ห้อง help desk นะ อ่าห้อง help desk นะครับอันนี้ help desk อ่าหัวหน้าเขาไปกินข้าวใน help desk รับโทรศัพท์อยู่ ห้อง help desk อ่านี่สมศักดิ์โบกดนะครับ อันนี้ดูอีออนนะครับ สมศักดิ์ นี่ทีมงาน help desk นะครับ นี่พี่บุญเติมนะโรเบิร์ตเดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวก็คุยกับเขาบ่อยบุญเติมมาหน้าหน่อยดิ นี่บุญเติม นะนี่ help desk ออกมาเป็นช่าง นะห้องช่าง ช่างทำงานอยู่
มันไม่มีเอ็ม
อันนี้แลมโบ้นะครับแลมโบ้อันนี้ นี่ราเชนสุดหล่อ
เราก็เหมือนเราพี่ขวัญน่ะ
แสง